โอ้ถ่ายไม่ทันเลย ถ่ายไม่ทันเลย ผมรอถ่ายน้ำให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับผม น้ำมันจะลงมาจาก แท่งสีส้มๆกลมๆลงมาแล้วผมทุกคนลงมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
Welcome สวนสยาม มาครั้งแรก นะ วันถ่ายครั้งแรกดูสวยมาก
ครั้งแรกครับผมทวนกับพี่น้องครับผม
ไม่เคยมาเลย
อ่าเดินเดินเดิน
อ้าว เราต้องไปทางไหน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนไปด้วยผมต้น ตอนนี้น้องพามาสวนสยามครับผมทุกคน เรายังไม่เคยมายังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเลย
<laughs> เพลงเพลงน่ารัก มาแล้ว ซื้อน้ำก่อนไหม
ถ่ายรูปป่ะ
น้ำมีไอติมด้วยนะ <laughs> มา
สวัสดีปีใหม่สองห้าหกแปดครับผมทุกคนว้าวอินโพซิล
สยาม Amazing ดูดูดู Amazing ปะ
Missing Park
อุ้ยตู้คีบตุ๊กตา ตู้คีบ
โอ้
โอ้ไดโนเสาร์
ฟอสซิล ใช่ไหม
ใช่
โอ้
ตู้คีบก็มีตัวค่ะ
อันนี้เราจะ ซื้อบัตรเข้าแล้วอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราทำการซื้อบัตรก่อนครับทุกคน
ผู้ใหญ่หนึ่งพันบาท แต่เรามาโปรวันเกิดนะเราดูมันจะใช้ได้หรือเปล่า
ใช่
มันเป็นโปรวันเกิดคนเกิดเดือนกรกฎาคม
นี่น้องเกิดเดือนละก
จะใช้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า
ทุกคน เดี๋ยวซื้อตัวก่อนแป๊บนึงครับผม
โปรวันเกิดใช้ได้จริงๆด้วยแต่ว่าผู้ติดตาม ก็คือคนที่ไม่ได้เกิดเดือนนี้ก็คือเธอใช้แค่สี่ร้อยจากหนึ่งพันบาท
ก็ผมเองนี่แหละครับ
ใช่ไหม
พี่น้องได้โปรวันเกิดครับผมทุกคน
ใช้ได้จริงด้วยไม่ตอนแรก search มานึกว่าใช้ไม่ได้
โอเคนี่เราก็รอชำระตังค์ก่อนใช่ปะ ชำระเงินเสร็จปุ๊บเราเข้าได้เลยเหรอ
ใช่จากเธอเสียสี่ร้อยใช่
ต้องชำระก่อน โอเค
จากสี่จากหนึ่งพันบาทเหลือสี่ร้อย
โอเคอ่ะรอก่อนแป๊บนึง
นะ
ใช่เหรอ
ว่ามันนี่ฉันจะหา
<laughs> ไหนเขาดูนี่ก่อน อ๋อเธอมีนี่ด้วยเหรอเขาให้กำไรนี่ติดไว้
ฉันเข้าฟรี
ใช่เหรอ
เธอถ่ายยัง
ใช่แล้ว
ฉันเข้าฟรี
ใช่เหรอ
วันเกิดเข้าฟรี
โอเค แต่ว่าแขนนี่ก็
นะคะ
ติดไว้ฉันก็ไม่มีแต่นี่คือว่าเป็นผู้ติดตาม
ใช่ เดินได้จนกว่า
ต้องการออกนอกพื้นที่
ระวังนะ
และกลับเข้ามาใช้บริการใหม่อีก
เข้าทางนี้
สรุปว่าไอ้น้องเขาฟรีครับผมทุกคน
ครั้งในวันเดียวกัน รบกวนแจ้งเจ้าหน้าที่ที่หน้าประตูก่อนทุกครั้งค่ะ
ผมคือ เขาฟรีเขาฟร
เข้าทางไหนี ทางนี้
ขอบคุณครับ
เย้ โอ้ เขาบอกเครื่องเล่นอะไรปิดนะวัน
สามอย่าง
ตอนนี้ปิดสามอย่างเหรอ
โอ้โห
เธอมาดูนี่ เขากำลังเล่นเขากำลังเล่นเขากำลังขึ้นไป
อู้
เขากำลังขึ้นไป
คนดู
มีกี่คนหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเรา มันจะตรง
อันนี้เราสามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่
มันมีสามเครื่องเล่นนะที่เขามาไว้เล่น
ใช่มันปิดไม่เป็นไร หุยสูงมาก เฮ้ย
เขาจะปล่อยแล้ว
เฮ้ย
โหเธอน่ากลัวมากเลย
อุ้ยน่ากลัว ฉันกลัว
ดูเสียงดิ
เธอ เรามองมันสนุกนะเว้ย เยี่ยวแตกแน่ เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่
โอ้โหพระเจ้าทุกคน
แน่ขนาดเราไม่ได้เลย
เออ
หัวใจจะวาย
มันดูตกใจอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยมันจะลงมาแน่เลยเธอ ฉันว่ามันลงมา
เมื่อกี้คนน่าจะเพิ่งเล่นเสร็จเนาะ พอดีผมไม่ได้เอากางเกง ว่ายน้ำมาผมนนอีน้องจะพามาดูกางเกงว่ายน้ำ
ดูกางเกงนี่ เอาขาสั้น
ตัวนี้เหรอ
อืมที่มันเปียกได้
อืมตัวไหนดี
ผ้าล่ม
ตัวดี
ไปเลือกดูที่มันเล่นน้ำได้
ที่มันเล่นน้ำได้ แล้วตัวนี้ได้ไหมที่รัก
ได้เลือกเอาเลย ของผู้หญิงก็มี
ใช่
ไหนนี่ เหมือนกันนะ
อืม
เอาตัวไหนเธอเนี่ย สีไหน สีส้มสีเขียวเหรอ
อันนี้แหละ สีเขียว
ฉันอยากได้เหมือนกัน สแกนตรงไหน
สองตัวสองตัว
คนละตัว
เสียงอะไร ว้าวทุกคนดูเรือ ขอบคุณครับผม ไปแล้วผมทุกคน
นี่เธอบอกเสียงอะไรนี่ไง
ใช่
เล่นไหมอ่ะ ไปเปลี่ยนชุดก่อน
จ้ะ
สั่นเลยอ่ะ
<laughs> ว้าวทุกคน
สนุกอยู่สองคน
ใช่
เอาดิ ให้ขึ้นก่อน ปลาหมึก <laughs> มันต้องล็อกดีๆนะ เดี๋ยวเขาล็อกให้ อายุยี่สิบเจ็ด เล่นปลาหมึกแล้วเราค่อยกดตอนนั้นนะถึงนี้เหรอ เราเล่นแค่สามคนแล้วก็น้องตัวเล็กน้องตัวเล็กนั่งคนเดียว บ๊ายบาย ว้าว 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 มันสูงอยู่นะมันสูง
ว้าว
มันจะอ้วก
โอ้ยพระเจ้า
ไม่ออกเสียงแล้ว
เมื่อกี้มันรู้สึกเวียนหัวมากเลย
อุ้ยขนาดมาเบาๆก่อนนะเนี่ยโอ้โห
โอ้ยเริ่มชินเริ่มชินแล้ว
โอ้โห เสีย
เริ่มชินแล้ว เออ เออ
เสียงที่หายไป ว้าว
พระเจ้า ก็ปิดก่อนก็ปิดก่อนได้ไหม
ปิดเลย ปิดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมสั่นทำไมสั่น เฮ้ยทำไมสั่นเฮ้ยน้องขำเราน้องขำเรา
โอ้โอ้ จับไป
น้องขำเรา
ฮะ
น้องขำเรา
จับไป
น้องขำเรา
โอ้ พระเจ้า
น้องขำเรากิ๊กกิ๊ก ไม่ร้องเลยอ่ะ
ไป
ทำไมน้องเงียบจัง โอ้ my god ว่าเหงื่อแตกเหรอ ฮะ โอ้ยเซเซเซ
ต่อเลยครับ
อ๋อเจอ ฉันร้องจนมันไม่มีเสียงอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เซิร์ฟเซิร์ฟเล่นจะเวียนหัวเลย
ก็เซิร์ฟอะไรอ่ะโอ้ยยังเลยอ่ะ
นี่เบาๆเขาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน
ปั่นเป็ด
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
อ๋ออยากปั่นเป็ด อ๋อ เราปั่นเป็ดดูตัวนี้ดีกว่า กรีดจนไม่มีเสียงออกจนเจ็บคออ่ะ
มันช่วงแรกๆมันเริ่ม ไปนะ
เออหลังๆมันเริ่มมันชินแล้ว
ไป มันเริ่มปรับได้ <laughs> มันเริ่มปรับได้อยู่
แต่ว่าจะบอกให้ <laughs> ตัวเล็กอะเงียบมาก
เออ ไอเด็กนั้นนิ่งมากเลย
น้อง เก่ง ไม่ร้องเลย
จริงน้องเก่งมาก
แล้วคือ น้องเล่นต่อด้วยนะ
เนี่ยจริงด้วยนุนกำลังเล่นต่ออยู่
น้องเล่นต่อเราไม่ไหวแล้ว
เรามาหาอะไรเซิร์ฟเซิร์ฟเบาๆลงกว่านี้นิดนึงเล่นก่อนครับผมด้วย
จะปั่นเราดูปลาตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โหดูป่า
อุ้ยเราตกไปจะเป็น ฉลาม
ปลากระโฮ
ฉลามเด็ก
เป็ดเราค่อยมาปั่นเนาะ แต่ถ้าเราจะปั่นปั่นตรงนี้
น้ำไม่มีหรอก
ไม่แน่เขาขายน้ำด้วยหรือ ต้องไปดูก่อนนะ
ขนมปังปลาอาหารปลา
ได้เอาโค้กก็ได้ แวะซื้อน้ำก่อน อืมอ๋อนี่นะ
ใช่
ไป แวะซื้อน้ำก่อนครับผม โอ้โหดู ขนาดเราเล่นเมื่อกี้เรายังอันนี้แล้วอ่ะแล้วอันนี้จะขนาดไหนวะเนี่ย
แล้วอันนี้มันถอยหลังกลับนะอ้วน
เออ ยอดเลย
อันนี้มันถอยหลังตัวเห็นคนนั้นที่ดูในคลิปมันอ้วกไหม อันนี้แหละ
เออ
แต่ไม่รู้ประเทศไหน เนี่ยมันถอยหลังกลับมา
โอ้ยดี
อันขึ้นไม่เป็นไรนะอันกลับนี่แหละ เว้ย
คนเยอะมากครับผมทุกคน เขาน่าจะยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นเล่นกันก่อน
เดินยังไงให้ออก
มันมีเครื่องเล่นเยอะมากเราเพิ่งเล่นได้กี่อย่าง
อย่างเดียวเอง
<laughs> หรอ
มัวแต่รอ
แต่จริงๆผมก็กลัวนะฉันกลัวนะ
<laughs>
เห็นบางสิ่งบางอย่างก็ไม่กล้าขึ้นนะผมทุกคน
วางไว้คุ้ม อันเมื่อกี้เห็นแล้วอึ้งเลย
เนาะ <laughs> มันนั่นนี่อยู่นะมันเบอร์เบอร์อยู่
รับใจไม่ได้อะ
ไม่เคยเล่นด้วยแล้วไม่ได้เล่นนานเลยอะ
ไม่เคยเล่นเลยแหละ
ใช่
นี่เราเล่นเหมาะกับ
ขนาดตาม งานวัดยังไม่เคยขึ้นเลย
ไปปั่นเป็ดเราอะ
อืม
นี่เหมาะกับเราท่าแดง ไม่รู้จัก แล้วก็หนอนน้อยเห็ดน้อย
อืมพุ่มไม้ ว้าว คน
นี่แหละเหมาะกับเราสุดแล้ว
ไอ้เครื่องเล่นนั้นน่ากลัวมากที่เราเดินเข้ามาในจาก นี่แล้วเราเห็นนะมันเหวี่ยงแรงมากเนาะ
นี่มันคืออะไร
ที่มันไหลถอยหลัง
มันใบสีเหรอ
ไม่แน่ ไปดูปลาโลมาแน่เลย
มาดูอะไรไม่มันเข้าป่าหรือเปล่า
เอ้า น่าจะ เราไปลองดูก่อน
โอ้โห
รถไฟ
ไดโนเสาร์
ไอ้รถน่าจะเดินทางนานเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นเล่นก่อนครับผมทุกคนไปหาเดินดูอย่างอื่นก่อนครับผม
พวกเราพัดลมออกมาได้นะ
ได้ ครับผม เข้าได้เลยพี่ ครับผม ไป
มันเป็นครัว ห้ามมี เฮ้ยฉันจะปาอันนี้ทิ้งทำไงอ่ะ
จะปะปาทำไมแล้ว
เธอ
เดินไปทางไหนเนาะ
ผีในบ้านผีสิงจะถือโทรศัพท์อยู่
อ้าวเก็บโทรศัพท์
มาเดินมาด้วยกัน ผี
ไปทางไหนอ่ะ
เร็วเร็ว ผี ผี อ้วน มาแล้วเหรอมา เหี้ยผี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 เหี้ยผีเหี้ยมากผีเหี้ยมาก
อ้า เอ
ผีเหี้ยมาก มาหัวเราะกูอีกเหี้ยเลี้ยวเหรอ ว้าแล้วเข้ามาทำไม
ไปทางไหน
ไม่รู้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ทางไหน
ว้าย โอ้ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยเลี้ยวทางนี้เหรอ ทางนี้ผียืนอยู่ ผียืน
มันถ่ายไม่เห็น
ตกใจ ก้าวขาขึ้นมามันร้องพอดีอ่ะ ฉันก้าวขาขึ้นมาแล้วมันก็ร้อง
โอ้ออกแล้ว
โอ้ยออกสักที คนละโลก
โอ้โห
โอ้โหอันนี้คนน้ำเป็นเลือด
พระเจ้าทุกคน
หัวใจ หัวใจจะไหว
อันนี้จะเป็นโซนนั่งกินข้าวกินน้ำนะผมทุกคน จะเป็นอะไรนะ
ส่วนน้ำ
อ่านี่จะเป็นสวนเล่นน้ำครับผมทุกคน โอ้โหสีส้มอยากเล่นมากเลย ใช่นี่ฉันกล้าเล่นอยู่ สีส้มสีฟ้าสีน้ำเงิน
<laughs> เขาไม่กล้าลงมา <laughs> มาแล้ว <laughs> ความอยากเล่น <laughs> โอ้ยเขาให้ถอดเสื้อด้วยเหรอ <laughs> ไม่ไร
ยังงงไปเล่นพัทยาพาร์คเล่นได้
มาแล้ว <laughs> เขาให้ถอดเสื้อได้เหรอ เป็นไง
มากเลย
ห แดงทำไมหน้าแดง
เหนื่อยมาก
อย่านั่งตรงนั้นนะ
นี่ขนาดเล็กนะเนี่ย
ทำไมหน้าแดงหรอ เล่นอะไร ไป
แห้งจริงไปดิ
ไม่เอากลัว
ไปลอง
ไม่เอา ไป ไปเลยนะ
ฉันลองเอาเดี๋ยวก่อนยังไม่ขึ้นอันสูง เดี๋ยวเล่นน้ำก่อนนะครับผมทุกคน ดูบรรยากาศครับผม สวนสยามครับผมทุกคน ว้าว ที่รักเดี๋ยวฉันเอากล้องไปเก็บก่อนนะ
มันเป็นคลื่นทะเล
จะมุดน้ำ
มาดิถือให้
อืม อืม
มาทำไมมันตื้นแค่นี้เอง อยากเล่นตรงนั้นมากกว่า
ตรงไหน
นี่มันเป็นคลื่นทะเลเล็กๆเอง
อืม
มุดน้ำตรงไหน มาดิใครมุดแข่งกันวะ แข่งไหม มุดน้ำตื้น <laughs> ตูดจะโผล่ดิ ตูดจะโผล่ดิ มุดตูดโผล่
เดี๋ยวมุดแข่งกันเดี๋ยวกล้องไปเก็บก่อนไหม
มาดิ
อาศิรักษ์เทสวิทโชว์ว่ายน้ำเป็นซีหน่อย โอเคโอเค เออ ดี อีกรอบหนึ่ง
แป๊บเดียวเอง
โอเค
น้ำไม่เค็ม
อืม เดี๋ยวฉันเอากล้องไปเก็บกันนะอืม ผมเก็บก่อนครับผมทุกคนเดี๋ยวจะเล่นน้ำแล้วครับผมทุกคน อ๋อ
มาด้วย ไปไปไป จะไปตรงน้ำตก เก่งเก่งเลยจับมือจับดี จับดีๆมันจะหล่น โอ้ยชนน้องชนน้องอย่าปล่อยไม่ได้ไป
เบ็ดเบ็ดมันจะหมดไว้ตอนถ่ายตอนกลับนิดนึง
ไปดิ เพราะว่าเราไปเก็บไปที่เราตรงนี้ รอตรงนี้ ลงให้ถูกทางลงทางลง หัวแตก ลงผิดทาง
โอ้โห เฮ้ยตรงนี้ลึกกว่าตรงนู้นอีกเนาะ
ตรงนี้เย็นด้วย น้ำมันไหลด้วย ว้า มันไหล เกาะไว้ มันไหล จะนอนหงายมันมันเหมือนอะไร ช่างไหลมาเสร็จแล้ว
เดี๋ยวฉันไปเอาส้มตำก่อน
ยังไม่เสร็จหรอก
มันเขากำลังตำจะเสร็จแล้ว
ดูนะดูนะ
เดี๋ยวมาสินะ
จมเลย
เดี๋ยวมา
ไปขึ้นทางนู้น ไปขึ้นทางนู้น
ผมได้ทำการสั่งส้มตำไว้ครับผมทุกคน ครับผม ได้อยู่ เดี๋ยวไปนึง
สียั่วมาก เอาแบบ สุดเลยนะคะ สุดเล็กเลยนะคะ แซ่บๆเลยนะคะ ใส่นักแซ่บนักใส่น้อยแซ่บน้อย
เร็วมาเร็ว มาเร็ว นี่ทุกคนเราได้สั่งส้มตำกับไก่ย่าง เมื่อกี้น้ำจิ้มตกเขาเขาก็เลยให้มาใหม่อันหนึ่ง
เหรอ
ใช่ สุดยอดครับผมทุกคน
น้องขำเธอ
ทำไม
น้องขำ
ทำไม
ขำเธอพูดคนเดียว
ใช่เหรอ
อร่อย มีไก่ด้วย
ร้อยแปดสิบบาท <laughs> มันเป็นที่ท่องเที่ยวที่รัก
อืม ฉันอยากนั่งก็ต้องเอาของ
มานั่ง เอาข้าวไปทางนู้นมากินก่อนมาเด้อ
หอมไก่
มาผมทนกินส้มตำครับผมทนเล่นน้ำเสร็จครับผม
ยังไม่เสร็จ
อืมเดี๋ยวเราจะไปเล่นต่อ
แต่เราหิว
นี่ ขอกินส้มตำหน่อย กินส้มตำหน่อยนะ ไม่กินก่อนนะ อืม
เหนื่อยๆแบบนี้กินโคตรอร่อย
ได้อยู่
ร้อยแปดสิบไก่น่าจะร้อยหนึ่ง
ร้อยเจ็ดสิบบาท
เราข้าวเหนียวมาเยอะจัง
อืมแค่นี้สอง
จะทำผงเลยเหรอ
โอ้ยร่วง
เขาบอกอะไรจะให้ใหม่ น้ำเข้าหูอ่ะทำไงอ่ะ
ต้องค่อยๆเคาะป่ะ
ไม่เห็นฉันเลย อืมหูดับ
อืม
อร่อย
โอ้แดดเริ่มออก
ทำไงหูจะออก
ต้องค่อยๆเอียงหัวไหมเจ๊ เอียง
นะ
อืม
แดด เรามาเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน
อืม
มาผิดช่วง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมทุกคน
แต่อร่อย
ไปครับผมทน บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายกินข้าว
นี่น้องกำลังกินข้าวอยู่ นี่น้องบอกว่าอยากกินนะผมซื้อส้มตำ
ไม่รู้ดิ มาเห็นน้ำแล้วอยากกินส้มตำ
อะไรนะ
อร่อย
ไปเขาใช้เครื่องอบ
ไก่ หอมสมุนไพรมาก
เครื่องอบไฟฟ้า โอ้ดู ดูแตงกวาเน้นๆ อืม
อืม แต่ว่าเป็นอะไรไหม เราไม่ได้เล่นเครื่องเล่นครบ
ใช่ ได้เล่นแค่
เราเล่นไม่ครบ
สองอย่างเอง
ใช่เรามาเล่นน้ำแทน
อืม เรากลัว ผมก็กลัว
อืม
ไม่กล้าเล่น
อุตส่าห์ว่าเล่นเบาๆ
อืม ทุกคนลองเข้ามาเล่นกันได้ ผมตัวมีเครื่องเล่นเยอะมาก
ใช่แต่วันเกิดเล่นฟรีนะตอนแรกคิดว่าวันเกิดจะเสียแต่ว่าวันเกิดเล่นฟรี
ๆอืม
ภายในเดือนที่เกิดอะ
อืม
เล่นวันไหนก็ได้
อืม
ถูกมาก
เดือนเกิดไอ้น้องไอ้น้องได้เล่นฟรี ผมต้องเสียตังค์
สี่ร้อยเอง
อืม
ถูก
มีเครื่องเล่นมากมายให้เราเลือก นะ ลองมาได้ครับผมทุกคน
มีโซนแท่งโซนน้ำ
ใช่